อูมามิ สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็คือช่อง The Khawnieow นะคะ วันนี้แสงก็จะมากินไก่ทอดกรอบซอสชีสแล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ซอสพริกนี่แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายด้วยนะคะ ก็แบบอยากจะกินไก่ทอดกับซอสชีสนะคะ เพราะว่าอยากจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ นี่ซอสชีสที่เราซื้อมา นี่ก็คือน้ำที่เรา เอาให้ทุกคนดูเมื่อกี้นะคะ น้ำลำไยนะคะ เรามาเริ่มกินกันเลยค่ะ
ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะคะทุกคนวันนี้แสงมีเกมดีๆจาก แอท เอ็ม เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า มาให้ทุกคนลองเล่นกันนะคะ เกมของเขาเนี่ยก็มีมากกว่า หนึ่งพัน เกมนะคะ แต่เกมที่แสงจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเกม Lucky Neko นั่นเองนะคะ ทุกคนเป็นเกมแมวน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งแต่ง่ายมากนะคะ ก็ใครที่อยากจะเล่นนะคะ ก็แอดไปเลยที่ แอท เอ็ม เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า นะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีบริการ True Money Wallet รองรับด้วยนะคะ แล้วก็แอดมินตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ใครที่สนใจอยากจะเล่นเกมแมวน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ก็สามารถแอดไปที่ แอท เอ็ม เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า ได้เลยนะคะ
กินกันเลยค่ะ ซอสชีส เหมือนตดเลยอะ บอกเลยบอกเลยนะ
มันบ่กรอบเนาะมันบ่ดัง
อืมไก่ทอด เจ้านี้ไม่ค่อยกรอบนะคะ มะเขือเทศ คือว่าเราไม่ได้มากินจุนะคะ แต่เรามากินโชว์ ถ้ากินจุหมดนี่ กินไม่หมดค่ะ
ลงพักกันนะ
<laughs>
ว้าว มีคนเหลืออะไรไว้ไม่รู้นะครับ ว้าว อร่อยอ่ะ อันนี้อร่อย อืม
เฮ้ย ทำอะไรอะ
ก็โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็กินให้อิ่มไม่ได้กินให้หมดนะคะทุกคนก็ถ้าใครกินแบบนี้ก็ดูแลสุขภาพแล้วก็ออกกำลังกายเพื่อรูปร่างดีๆและหุ่นดีๆของเราเนี่ยนะคะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปมาทุกวันอาทิตย์แล้วก็วันพฤหัสนะคะเวลากี่โมงนั้นก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่ากี่โมงโอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็
กดกระดิ่ง
คอมเมนต์ กดติดตามกด เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย